เลาะเบิ่งสวนแม่น้องวิ หน่อไม้ บ่าวไว้แล้วเอามาปลูกเนาะ อันนี้ ต้นอีสังบน <laughs> นี่ละจังผลงาน ว้าว อันนี้เป็นหน่อไม้ที่ลัดจังซื้อมาให้แม่น้องวิปลูก ว้าว <laughs> หน่อใหญ่แห้ง โอ้โห อ้วนมาก ป้า อ้วนอะไรอะหรอ นี่ <laughs> อ้วนอ้วน ผลงาน ผลงานพ่อน้องวิกับแม่น้องวิ อันนี้ปลูกหน่อไม้ สางไผ่ อันนี้หน่อไม้ไผ่หวาน แบบอ้วนเลยมีหลายกอเลยบ่าวไว้กับแม่น้องวิเอามาปลูกอยู่หน้าเนาะ ว้าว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  มะม่วงก็เริ่มใหญ่แล้ว มีต้นอันนะพุทราเนาะมะกะทัน ใหญ่ จะอยู่บ่อนใดบ่นี่แม่น้องวิว่าเป็ดหมากได้กินแล้ว แล้วก็มะขามแปรก็ได้กินแล้ว มะขามเทศเนาะ <laughs> โอ้ยรอเบิ่งบ่เบิด หกแห้ง อยู่หน้าเด้อปีนี้ หน่อใหญ่พะโล้ดี <laughs> มือก็งามงามคุดจิหล่อมาทุกคน ว้าว